ไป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 
โอ้
ไอ้บิว
โอ้ โอ้ คำเตือนคลิปนี้หรือช่องนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายหยาบกระด้างและคำพูดไม่ไพเราะเสนาะหูและเนื้อหาในคลิปนี้รุนแรงและป่าเถื่อนใครที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกรุณาเลื่อนไปดูช่องอื่นหรือคลิปอื่นหรือหาผู้ปกครองมาให้คำแนะนำด้วยและใช้การปั่นจักรยานทุกครั้งที่รับชมขอบคุณครับ อ่ะเราไหนบอลอธิบายมาดิตอนนี้มี add-on อะไรบ้าง
มาด้านหน้ามึงไงนะออนด้านหน้ามึงเลยไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยเหี้ยความเร็วขนาดนี้
กระสุน unlimited เหรอ
เฮ้ย
เออกระสุนยิงได้ยิงได้หมดเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือ
เฮ้ย
unlimited
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย add-on ปัญญาอ่อนนี่อีกแล้วไอ้เหี้ยยิงปืนใส่เนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย ปกติกูปิดแล้วด้วย
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยกูกระเด็นไปสุด map เลยสัตว์
ฟิวไอ้ฟิวอยู่นะ
กูโดนสามรอบติดกูกู
ตายเลยตอนนี้
โอ้ยเหี้ยค่ะ มึงไม่ต้องใช้ปืนมึงไม่ต้องใช้ปืนกลแล้วไอ้เหี้ย
ใช่อะไรอ่ะ
มา
มึงดูปืนพกนี่ดิ กดค้างนี่ฟิวมึงกดปืนพกกดค้างเว้ย
โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โอ้
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูกูโอ้ยกู
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูขึ้นกูขึ้นฟ้าเลยเออ
เออเออ
โอ้ยเหี้ยตายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอยู่ดิ โอ้ยกูโอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ย เอ้ยเอ้ยเหี้ยมันชนกูดาวเลย
เราเราก็เลยกว่ามันมันเรื่องของกันเว้ย
เอ้ย
เออเหี้ยมันก็เร็วเราก็เร็ว
ไม่ไปแล้ว
เอ้ย
เออเข้ามา
โอ้ย
เข้ามา
โอ้
มึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
โอ้ย
มึงดูคนกระทืบ
เฮ้ยกูยังอยู่กูยังอยู่
ไอ้ดูไอ้เหี้ยไอ้นี่อยู่นั่นนะ
โอ้ย
เสียงโดน
ใครโดนเหี้ยแล้ว
เสียง เสียงโดนทุบอย่างเหี้ย
กูกู
เออมึงช่วยใครกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้กูพักเลยกูพักเลย
เออ
ไอ้ช่วยเพื่อนดิไอ้เหี้ยไปไอ้กับกูจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเนิน ลงดีๆอย่าลงแรงๆ
กูลงแรงละ
ไอ้ฟิว
ไอ้ฟิวไอ้ฟิว
ใครใครตายไม่มีนะ
โอ้ย
ไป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 
โอ้
ไอ้บิว
โอ้ โอ้
กูนึกว่ากูไอ้นี่ขับรถผ่านสี่แยกมอนอไอ้สัตว์ โอ้เหี้ยเราเร็วมันก็เร็ว
เออแต่มันเร็วกว่าเราแล้วอะตอนเนี้ย
มันเร็วกว่าเราด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่เราไหวว่ะไหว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 อยู่นะ
ไหวอยู่นะไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไอ้บอล
เฮ้ยตรงนี้มีไม้เบสบอล
โอ้ย ไม่จริง
เอาวะ
มาแล้วไง
ไปแล้วไง ไปแล้วไงโอ้
เฮ้ย
โอ้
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 พี่เรามี Charger ในดิฟได้ไห้ม
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เฮียน่ากลัวอยู่เลย้
โอ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เหี้ยเหี้ย
โอ้
ไอสัตว์ความรู้สึกลูกกอล์ฟมาโดนตีไอ้เฮียรู้สึกแล้ว
กูหลับตั้งแต่ใจบ่ายอะไรสัตว์กูหลับตั้งแต่
อ้าวกูหล่นอ้าวหล่น
อ๋อเราหล่นหล่นใจ
เอ้า
เอ้า
เอ้า เฮ้ยเหี้ยเหี้ยบอลมึงมึงเก่งเกินมึงเก่ง
ไง
นี่ไงกูได้ขวานแล้ว
เกินเลยบอล
เอาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวกูยืดอะไรวะ
เดี๋ยวปอนเป็นเวอร์จิลเลยเนี่ย
เฮ้ยใครใครมันเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยเราระวังตกตึกนะเว้ย
อืม ไอ้เฮีย
เฮียตัวตัวกูไม่ไปตัวไปแก
ไหนเฮียฟิววะ
ทำไมตัวกูไปแก
เฮียมันเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยใคร
ยังมาดูในคลิปแล้วเฮียกูมองไม่เห็น
ใครเห็นตัวละครกูถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้กูดูหน่อยดิกูไม่รู้มันเป็นยังไงเว้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮียตัวกูยืดอ๋อ
โอ้ยเฮียอะไรมันพุ่งไปพุ่งมา
อ๋อ โอ้ยเอ้ยพอแล้วตัวเดียวพอแล้วมึงมาทำเฮียอะไรห้าหกตัวเนี่ย กูมีคนเดียว กูมีคนเดียว
โอ้ยโอ้ย
กูมีคนเดียว
กูมีคนเดียว มันพังทำเฮียอะไรห้าหกตัว ไอ้เหี้ยมันยกกันมาทางบ้านเลยสัส
เฮ้ยมันชาร์จเองตายเองวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหว
กูไอ้เหี้ย
เฮีย
หมด
ร้องขอชีวิต
แล้วหนาว
แรง
แล้วเว้ย
หมดแรงหมดแรง
ไอ้เหี้ยตัวกูยืดอ่ะ
ตัวยืด
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงดูตัวยืดดิกูอยากรู้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อตัวกูอยู่ดีมือกูก็กลายเป็นเหมือน hunter เฉยเลยอะดูดิ เออมือกูกลายเป็น hunter เฉยเลยเอ้า
มือกลายเป็น hunter
ไอ้บอลมึง
มึงเป็น hunter แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไม่เอาไม่มีมือจับมีดเอา
ไม่มีใครกดเฟซเลย เฮีย ping ห้าร้อย ping หกร้อย ping ห้าร้อย ping หกร้อย
ไอ้เหี้ยกูปิงกูเออสี่ร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลแม่งก็ทีโพสรัวๆเลยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
ห้าร้อย
โอ้ย
ทั้งปิง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิวทีโพส
ทีโพสเหี้ยอะไรมือกูไม่ได้จับมีดนะมือกูทีโพสอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิวไอ้เหี้ยบอลทีโพสเอ้ากูเอ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไอบอลกวนเน็ตใครเปิดเซิร์ฟวันเริ่มแย่แล้วอ่ะ
เหี้ย บล็อกจนเกมพังเลยไอ้เว้ย
ไอ้เหี้ยมันมันแหลกแล้วเว้ยมันเกินการควบคุมแล้วเว้ย
แหลก
ปิงห้าร้อยพ่อมึงอะ
เล่นไม่ได้บอลเล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแหลกเฮ้ยแหลกแหลกแหลก
เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยโอ้ย
คือ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้กูยังไม่รู้เรื่องเลยกูตายไงเหี้ย
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูกระเด็นออกนอกแบบไปละ
ตายไม่รู้ตัว ไอ้เหี้ยฟิวตาย
ไอพี่อยู่ไหนไอพี่อยู่ไหน
บอลไอ้บอลไอ้บอล
กูกูกูปล่อยเมาส์เลยอะตอนเมื่อกี้ กูตายเลยอะกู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 เล่นไม่ได้เลยอะ
มึงเคยดูคอนเสิร์ต mosh เคยดูคอนเสิร์ตเมทัลไหมที่เขา mosh กันอะ
เขามอสเออโยกกันอะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยที่มัน
<laughs> มันมอสใส่มึงเต็มเลยตอนเนี้ย
มึง มัน มันมอสอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ยก็เกินไปหน่อยไอ้เหี้ยแม่งมันจัดไอ้เหี้ยวิ่งชนกันอย่างเดียวเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้
นี่คุณผู้ชมดูแล้วครับนี่คือสภาพของคนที่มอสในคอนเสิร์ตเมทัล แม่งแม่งมอสกันตัวเด้งเลย แม่งแม่งโอ้โห
เพลง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเพลงยังไม่ขึ้นเพลงยังไม่ขึ้นท่อนท่อน
โอ้โห
drop down
ไอ้เหี้ยมา
โอ้ยกูโอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ตายเออ
ไอ้เหี้ยใครช่วยกูวะ เคลียร์อย่างไวอ่ะโอ้มีแทงอีกโอ้ โอ้โอ้ยกูตบกูโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแทงแทงตก
โอ้
ไอ้มันไม่ตายทีว่าแทงอะตายแล้วแทงตายแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะมอสกันขนาดนี้นะไอ้สัส
เป็นอะไรเป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะ
กูโดน mosh pit จนตายเลยวะ
มอสพิษเหี้ย
เพลงยังไม่ขึ้นท่อนฮุกเลยอ่ะโอ้ยกูโดนอีกแล้ว
แม่งเออ
เหี้ยฟังเพลงป๊อปมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ยเจอมอสครั้งแรก
เออมาเจอ เจอมอสครั้งแรกไอ้เหี้ยตัวปิวเลยสัส ไอ้เหี้ยไอ้แม่งเดินเซแล้วอะ
โอ้ยโอ้ย เหี้ยกูยังไม่ทันไอ้เหี้ยเหล้ายังไม่เท่า
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ทันเข้าปากไอ้เหี้ยโอ้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันอะไรวะไอ้เอิร์ธ
โอ้
เกินไปแล้วเว้ย
ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่
ไม่ไหวไม่ไหว
กูอยู่บนนั่งร้านชั้นสองไอ้เหี้ยมันมีตัวไหนพุ่งลอยฟ้าสอยกูลงมาวะ
ช่วยด้วย
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับ กระวนกระวาย กระสับกระส่าย เอ้า
เฮียเรารอดสี่วะ
กูเอากูเพิ่งเดินออกมาจากหอเมื่อกี้
กูยืนอยู่ข้างนอกอยู่เลยเอ้าเพื่อกูกับไอ้ไอ้ยังยืนอยู่ข้างนอกอยู่เลยเอ้า
ไอ้กูเห็น
ไอ้ไอ้อ่าโอเคเรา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 ฟังคอนเสิร์ตต่อเว้ยปล่อยให้พวกมันกลับบ้านไปไอ้เหี้ย
เอาแล้วกู ไอ้เหี้ยขึ้นลงไปเอา
เอาไอ้เหี้ยเอา อะไรพวกกูตายวะ ไอ้เหี้ยอยู่คอนเสิร์ตต่อไอ้น้องอยู่คอนเสิร์ตต่อเลย
ตายสองเลยมึง
ดูคอนเสิร์ตต่อเลย พวกมึงไม่ต้องกลับบ้านแล้วพวกกูโดนฟ้องกันจนตายไปเลยเว้ย ขนาดขนาดยังตัวละครในเกมยังไม่ตายอ่ะ เกมไม่ตัดสินให้พวกกูไม่เหลือชีวิตรอดกลับบ้านแล้วอะ ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยเขาขึ้นฮอกลับบ้านกันทำไมพวกกูสองตัวมานั่งยืนมาอยู่บนอัศจรรย์วะไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง ไอ้เหี้ยทะเลาะกันไงเครื่องบินไล่ลงจากเครื่องเลย เยอะเยอะขำจนขำจนไอเลย ว้า